สวัสดีค่ะ ดราม่าพี่ญาคนรุมเพจดังซัดกลับหลังฟังคำพูดมีแต่เรื่องแก้ตัว เพจดังเคลื่อนไหวซัดอีกรอบหลังพี่ญาคนรุมออกมาเผยประเด็นเคลียร์ดราม่าในทุกประเด็น พร้อมขอโทษ เรื่องหยิบเงินบริจาคยืนยันคืนแล้ว และยอมรับว่าน้ำพริกไม่อร่อยสัญญาจะปรับปรุง ดราม่าพี่ญาคนรุมล่าสุดฝั่งพี่ญาคนรุมได้ออกมาเคลื่อนไหวโพสต์คลิปชี้แจงชัดทุกประเด็นร้อนในวันที่ ห้า กันยายน หกเจ็ด พร้อมแคปชั่นพี่ญาคนรุมพร้อมพูดแล้ว โดยพี่ญาต้องออกมาแจงหลังเพจดังขุดข้อมูลแฉชุดใหญ่หลาย อี พี อาทินักบุญทุนแม่ค้า เอาเปรียบและเรื่องเอาเงินบริจาคน้ำท่วมให้คนตาบอดรวมทั้งคลิปปลาแดดเดียวหรือปลาหมึกลามไปยังน้ำพริกที่ขาย ซึ่งการออกมาชี้แจงครั้งนี้พี่ญาคนรุมได้อธิบายไล่กันชัดๆไปทีละข้อ เริ่มตั้งแต่ ดราม่าตอนนี้ที่หนักสุดคือ เหมือนทำไมพี่ญาไปหยิบเงินในกล่องทำบุญน้ำท่วมใช่ไหม ตัวพี่ญาเองนั่งอยู่ตรงนั้น เขากำลังไลฟ์สดกันอยู่ แล้วก็มีกล่อง แล้วพอดีมีเด็กสองคนเดินมา คนหนึ่งเขามองไม่เห็น ความประสงค์ดีของเราคือ เขาบอกว่าเขามาซื้อน้ำพริก พี่ญาเลยถามว่าแล้วน้ำพริกอยู่ที่ไหน เขาเปิดกระเป๋าให้ดู มีน้ำพริกอยู่สิบกระปุก เขามาจากจังหวัดลพบุรี เลยถามเขาว่าทำไมซื้อแค่นี้ เขาบอกว่าเขาไม่มีเงิน เขามีแค่นี้ แวบแรก เข้ามาในสมองเลย เขามีเงินแค่นี้ เขาอยากซื้ออีก แต่เขาไม่มี พี่ญาเลยคิดว่าเอาเงินไปช่วยเขาก่อน ตอนนั้นก็ขออนุญาตนะ คิดว่าจะมีดราม่าไหม พี่ญาก็พูดแบบนี้ทั้งๆที่กล่องมันจับอยู่ พี่ญาไม่ได้คิดอะไร คิดแค่ว่าช่วยคนนี้ก่อน คนนี้เขาเดือดร้อน มาถึงข้างๆพี่ญาก่อน พี่ญาก็เลยเอาเงินตรงนี้มาช่วยเขาก่อน แต่ในใจคิดแล้วแหละว่าพี่ญาจะต้องเอาเงินมาใส่คืนแน่ๆ และใส่คืนให้มากกว่าที่เอาของเขาไป พี่ญาหยิบเงินมา สามพันสองร้อย บาท ไม่ใช่ หนึ่งหมื่น บาท อย่างที่ข่าวออก แล้วพี่ญาก็ให้เขาไป บอกว่าซื้อน้ำพริกไปขาย เพราะจุดประสงค์ของเขาคือซื้อน้ำพริกไปขาย พี่ญาไม่รู้หรอกว่าเขาไปซื้อน้ำพริกไหม พี่ญายอมรับตรงนี้ว่าพี่ญาผิดตรงที่คิดไว ทำไว ไม่ถามก่อนว่าเขาจะอนุญาตไหม คนที่มาช่วยกันเขาจะโอเคไหม แต่พี่ญาเห็นว่าคนที่ถ่ายอยู่พยักหน้าว่าช่วยได้ แล้วเขาก็ยื่นห้าร้อยเพื่อให้ไปช่วยน้องที่มองไม่เห็น พี่ญาเลยคิดว่าคงมีคนอื่นคิดเห็นตรงกัน ถ้าทุกคนคิดว่ามันผิดจุดประสงค์ อันนี้พี่ญาขอโทษ ทีมงานก็ขอโทษ ทีหลังเราจะถามคนรอบข้างด้วยว่าเห็นด้วยไหม แต่ทุกคนไปดูได้มันมีคลิปที่พี่ญาใส่เงินเข้าไปเพิ่ม เก้าพัน บาท เป็นเงินสดทั้งๆที่พี่ญาบริจาคน้ำพริก หนึ่งแสน บาท ด้านเพจพี่ญาคนรุมก็ออกมาเคลื่อนไหวทันทีเช่นกัน หลังจากที่มีคลิปพี่ญาคนรุมออกมาชี้แจงจบดราม่าต่างๆ แก้ตัวเรื่องจกเงินบริจาคนางบอกใส่คืน เก้าพัน ใส่คืนกลัวโดนด่า แก้ตัวเรื่องลุงตาบอดที่มาเรียนสูตรน้ำพริก นางรับบริจาคให้ลุงและซื้อของตัวเอง อ้างว่าลุงตาบอดจะสอนยังไง มันสอนยาก เลยให้ลุงซื้อน้ำพริกตัวเองไปขายกับลำไยแห้งไปต้มสิบโล แล้วลุงตาบอดจะต้มลำไยยังไงขนาด ยังไม่สอนเขาทำน้ำพริกเลย อ้างว่าเขาตาบอดแล้วให้ซื้อลำไยแห้งไปต้มเอง เขาจะทำได้ไหม อุปกรณ์มีไหม ไม่สอนทำน้ำพริกแต่ให้ลุงไปต้มน้ำลำไยเองสมองอะเนอะ สรุปออกมาขอโทษ แล้วอีพวกยูทูบเบอร์สายเดินตาม หล่อนบอกรถทัวร์คว่ำ คว่ำกี่โมงบอกด้วยนะ ไหว้ไม่สวยเลยค่ะ รถไม่พอใจ ไหว้ใหม่ค่ะ ขอสวยกว่านี้ จะพิจารณานะคะ รอชม อี พี สิบ ได้เลย ยอมรับทำผิดจริงเรื่องช่วยเด็กตาบอดกับลุง ยอมรับทำน้ำพริกไม่อร่อยจริงสัญญาจะปรับปรุง เรื่องร้านข้าวหมูอบภาษี ไลฟ์สดตัดราคาตัวแทน ไม่พูดถึงกลัวโดนพี่สรรพากรบุก ขอบคุณที่นิวค่ะ